คาถาบูชาพระพุทธชินราชอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโภชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิ อภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโภชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะอิเมหินานาสการหิอภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิ อโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีขายุโกโหมิอโรโคสุขิโต สิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังปิยังมะมะปะสิทธิลาโผชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโม,มพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีขายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังปิยังมะมะ ปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิอะโรโคสุขิโตสิทธิกิตจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธา พุทธชินะราชาอภิปาเลตุมังนโม,มพุทธายะอิเมหินานาสการหิอภิปูชิเตหิทีขายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินะราชาอภิปาเลตุมังนโมพุทธายะ อิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีขายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนโมพุทธายอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิ ทีขายุโกโหโมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังปิยังมะมะปะสิทธิลาโภชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะ